เรามาดูสร้อยคอลายใหม่ที่ซออยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ที่สำคัญสร้อยนี้เป๊ะปังที่สุดพร้อมเสิร์ฟที่หน้าร้านคือสวยอลังจริง ๆ มาดูกันนะคะว่าลูกค้าประดับกับสร้อยคอลายนี้ของซอมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างพ่อบ่อนวัดบางพระปี หนึ่งเก้า กรอบทองในสไตล์แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะประดับมาต่อกับกรอบทองที่เป็นในสไตล์แบบสามหูนะคะแบบนี้ก็เหมือนกันค่ะหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพ่อกระซับแหมเซตด้านล่างนี่จะเป็นศิษย์หลวงพ่อเปิ่นตัวจริงเลยนะคะลูกค้าเลือกที่ทำสามหูใส่กับก้ามปูค่ะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนพระได้ องค์ข้างนะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นเหมือนกันเลยค่ะปีสามสี่โอ้โหสีนี่อร่ามมากและองค์ต่อไปนะคะหลวงพ่อเปิ่นปีสองหนึ่งค่ะในสไตล์แบบเปิดโชว์หูและห่วงเลยนะคะองค์หนึ่งต้องยกให้พี่เขานิดนึงหลวงปู่ทวดขอแซมพระอื่นมาด้วยถ้าหลวงพ่อเปิ่นหมดเลยอาจจะรู้สึกแบบอะไรยังไงเนาะจากนั้นก็เริ่มบรรเลงกับสร้อยคอเส้นใหม่ของซอเลยค่ะลายกระดูกมังกรกลมแบบพ่นทรายใส่แล้วขึ้นคอมากมากถ้าใครผิวสองสีใส่แบบนี้ก็ดูดีนะคะแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ของซออีกหนึ่งชิ้นก็คือด้านหลังที่สามารถประดับพระเพิ่มได้อีกองค์หนึ่งค่ะนี่ไงจ๊ะไม่ต้องซื้อกิ๊บล็อกเลยใส่ออกมาประดับพร้อมแล้วดูดีมากตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพระเยอะถ้าอยากจะห้อยสร้อยคอในแบบที่แตกต่างลายสวยๆอินเทรนด์ใหม่ๆต้องปักหมุดมาหาซอได้เลยนะคะที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีสร้อยเส้นนี้ประดับพระได้ทั้งหมดสามองค์หน้าและอีกหนึ่งองค์หลังเป๊ะปังอลังการแบบนี้ยกให้กับเซียนแพะเอ้ยเซียนพระหล่อของซอท่านนี้เลยจ้ะมากันนะคะหน้าหลังสององค์ก็มีเหมือนกันนะที่หน้าร้าน